ไปเร็วไปเร็วไปเร็วที่รักจ๋ามาเร็วจ้าป้าป้าเร็วเร็ว
โอ๊ยอะไรของแก
เอาก็ที่รักเป็นประจำเดือนตั้งหลายวันนี่นะวันนี้ไม่มีแล้วไม่ใช่หรอเขารู้นะเขารู้นะ
ทีเรื่องแบบนี้แหละจำแม่นที่งานวันเกิดหรือว่างานครบรอบอะไรไม่เห็นจำได้สักอย่าง
เอาหน้าที่รักจะพูดเรื่องแบบนั้นดิมันจะเสียบรรยากาศนะจ๊ะในเมื่อวันนี้ก็เป็นวันดีแล้ววันนี้พี่สัญญาแล้วว่าพี่จะทำให้ดีที่สุดเท่ากับชีวิตนี้ของพี่เคยทำมาได้
สำหรับแกเรื่องเนี้ยเวอร์ตลอด
โอ้ที่รักก็รู้นี่ว่าเขาใฝ่ฝันนะว่าเขาจะเป็นให้ได้เลยเขาจะเป็นให้ได้เลยราชาปังปัง
อะไรของแกเลยเนี่ยนี่ฉันไปจับพวกโรคจิตมาทำผัวหรือไง
นี่ถึงเขาจะเป็นโรคจิตอ่ะเขาก็โรคจิตกับที่รักแค่คนเดียวนะแถมอีกอย่างที่รักก็ชอบไม่ใช่หรอเวลาที่เขาเป็นโรคจิตที่รักก็สนุกไปกับเขานี่
โอ้ยแต่มันมากเกินไปก็ไม่ไหวเว้ย
ที่รักอ่ะ
โอเคโอเคไปขึ้นห้อง
อันแน่อันแน่
จะฮันแน่อีกนานไหม
จ้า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 เอ้ยแต่เดี๋ยวที่รักเขาว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่านะเรามาเปลี่ยนเป็นห้องน้ำบ้างไหมเล่าบนเตียงมันบ่อยแล้วเนอะ
เฮ้ยตามใจแกวันหนึ่งก็ได้ห้องน้ำก็ห้องน้ำ
และเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยที่รักขึ้นไปบนห้องนะแล้วเปิดไปที่ลิ้นชักที่ตู้เสื้อผ้าเขาซื้อชุดคอสเพลย์ล้อที่รักแล้วจ้าชุดนี้บอกเลยว่าโคตรน่ารักเขาอย่างชอบเลยอ่ะเขาชอบมากเวลาที่รักแต่งคอสเพลย์มันน่ารักที่รักสวยสุดๆ
ไอเราก็สวยซะด้วยผัวก็ดันชอบทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย โอเคโอเคโอเค
จ้าจ้าเขารอนะจ้าที่รักจ้า สนุกแล้วสิงานนี้ในห้องน้ำเอาเฮ้อฮะโอ้ฮะเฮ้ยมาเร็วได้ใจถ้างั้นเริ่มเลยนะ สบายตัวอุ้ย
นี่ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
ฮะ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  ฮะ
อะไรของแกเนี่ย ฉันถามว่าเสื้อผ้าที่ซื้อให้อยู่ในตู้อะไม่เห็นจะมีเลยเอาไปไว้ที่ไหน
ฮะแล้วเมื่อกี้อะ
อะไรเมื่อกี้อะไรทำอะไร
เปล่าจ้าแต่เสื้อผ้ามันไม่มีในตู้เหรอจ๊ะ
ไม่มีอ่ะไม่เห็นมีสักชุดมีแต่ชุดเดิมๆฉันหาทั้งห้องแล้วเนี่ยหาจนเหนื่อยหมดละไม่เห็นมีชุดใหม่สักชุดเลยเอาไปไว้ที่ไหนกันแน่
อ๋อ อ๋อ งั้นช่างมันเถอะจ้ะ
อ๋อช่างมันได้ไงเล่าก็ไหนแกบอกว่าแกซื้อชุดคอสเพลย์มาให้ฉันแล้วไม่ใช่เหรอฉันจะใส่เนี่ยเอาไปไว้ที่ไหน
อ๋อคือจะสงสัยเขาน่าจะซื้อแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ลืมหยิบมาจากร้านนะจ๊ะที่รัก
โอ้ยแกเนี่ยนะขี้ลืมตลอดปะ ถ้างั้นกลับไปเอาที่ร้านก่อนดีไหม
โอ้ยอย่าเลยจ้าที่รักมันเสียเวลาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาค่อยขับรถไปเอามาแล้วกันเนาะ
อืมถ้างั้นก็แล้วแต่แกแล้วกัน แต่ทำไมดูแกแปลกๆ ดูเหนื่อยๆนะฮะ
อ๋อ คือเมื่อกี้เขาเข้าห้องน้ำไปซ่อมชักโครกนะมันกดไม่ค่อยลงอะจ้ะที่รักก็เลยเหนื่อยนิดนึง
เอ้าจริงเหรอ ไหนเข้าไปดูดีดีหรือยัง
ไม่ต้องเข้าแล้วจ้ะที่รักคือมันยังไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเขาค่อยกลับมาซ่อมอีกรอบหนึ่งมันยังเหม็นอยู่ที่รักอย่าเข้าไปนะ
เอ้าเออโอเค แล้วสรุปจะเอายังไงเนี่ย
เออเขาว่าเราไปบนห้องกันดีกว่าจ้ะที่รักจ๋า
อืมถ้างั้นก็รีบตามขึ้นมา
เดี๋ยวเขาตามไปนะจ๊ะล้างมือแป๊บเออ เฮ้ยนี่นี่นี่ออกมานะเธอคือ ใครอ่ะ เมื่อกี้ลืมดูหน้านี่มันชุดที่ฉันซื้อให้เมียฉันนี่เธอเอามาใส่ทำไมแล้วเธอเป็นใครมาอยู่ที่บ้านฉันได้ยังไง
ขอโทษนะจ๊ะ คือว่าฉันชื่อแคลรี่จ้ะ ฉันมาทำงานที่บ้านหลังนี้เป็นวันแรกนะจ๊ะ
ฮะมาทำงานที่บ้านหลังนี้หมายความว่าไงอ่ะ
คือว่าคุณผู้หญิงอ่ะเขาจ้างฉันให้มาเป็นคนทำความสะอาดบ้านหลังนี้นะจ๊ะ ฉันกำลังยืนส่องกระจกในห้องน้ำอยู่นะจ๊ะเมื่อกี้ แล้วคุณผู้ชายก็เข้ามากอดฉันจากข้างหลังแล้วก็
อ้ายไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าก็ใครใช้เธอใส่ชุดเนี้ยนี่มันชุดที่ฉันซื้อให้เมียฉันไม่ใช่หรอ
ขอโทษนะคะ คือว่าเมื่อกี้ฉันเข้าไปทำความสะอาดในห้องนอนตอนที่คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงยังไม่อยู่บ้าน และฉันอ่ะก็ชอบเป็นคนแต่งตัวแบบนี้ ก็เห็นชุดนี้อยู่ในตู้เสื้อผ้า ฉันก็เลยอยากจะมาลองใส่ดูนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะที่ฉันไปเอาชุดคุณผู้หญิงมาใส่
โอ้ย แล้วจะทำไงล่ะเนี่ย
แต่ว่าถึงแม้ว่าฉันน่ะจะเอาชุดคุณผู้หญิงมาใส่ นายท่านก็ไม่ควรจะมาทำเรื่องแบบนั้นกับดิฉันนะเจ้าคะ
เออคือฉันรู้แล้วแต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนี่นาฉันเห็นแค่ข้างหลังอ่ะฉันก็นึกว่าเมียฉันลงมาไวอ่ะแถมฉันก็รีบด้วยไม่ได้หันหน้าไปมองเลยว่าใคร
รีบจริงนะจ๊ะ เห็นไม่เห็น1 นาทีก็เรียบร้อยแล้ว
เออไม่ต้องพูดหรอกนะอย่าบอกใครนะเรื่องเนี้ยเก็บไว้เป็นความลับหน่อยแล้วกัน
แต่ว่ามันเรื่องใหญ่นะจ๊ะนายท่านที่ให้ฉันเก็บไว้เนี่ย มันจะ
เออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวมีค่าปิดปากให้อยู่แล้วนะ
ขอลดคันหนึ่งนะคะ
ฮะบ้าเหรอ
โอ้ยนี่แกสรุปจะขึ้นไปไหมเนี่ย เอ้า เธอ
เออคือที่รัก
เออ ฉันนี่ก็ลืมไปเลย ลืมบอกแกไปว่าฉันอะจ้างแม่บ้านมาใหม่นะใหญ่เนี่ยชื่อว่าเคลลี่จะเข้ามาทำงานเป็นแม่บ้านของเราวันนี้แหละ
อ๋ออ๋อ ครับ
เจอแล้วก็ดีเหมือนกัน ฉันก็ลืมแนะนำนี่ว่าแต่เธออะเข้าไปอยู่ในห้องน้ำนานหรือยังเนี่ย
อ๋อคือว่าเมื่อกี้อะหนูอยู่ในห้องน้ำค่ะนายหญิงแล้วคุณผู้ชายเขาก็
อะไรอะไรอะไร แกเป็นอะไร
เออไม่เป็นไรจ้าที่รักคือเขารู้สึกแสบคอไงไม่รู้อ่ะเรารีบขึ้นไปบนห้องกันดีกว่านะจ้าที่รักจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวแกรีบไปไหน ฉันคุยกับเด็กอยู่ เมื่อกี้ว่ายังไงนะเล่าต่อสิ คุณผู้ชายเขาเข้าไปทำอะไรกับแกในห้องน้ำเมื่อกี้
เออ
คือว่าฉันน่ะยืนอยู่ในห้องน้ำแล้วจู่ๆคุณผู้ชายก็
ฉันก็เผลอเข้าห้องน้ำไหมอ่ะนึกว่าไม่มีคนอยู่แล้วก็ไปจ่ายเอกันเฉยๆแต่ว่าน้องเขาไม่ได้ถอดอะไรนะไม่ได้โป๊อะไรเลยฉันก็แค่เข้าไปซ่อมชักโครกอย่างที่ฉันเล่าให้ที่รักฟังไง
แล้ว หืมจริงเหรอ
เออคือว่า
อืมก็ได้ลดลดลด ลดลด ลด
อะไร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 ของแก ไอทำไมแปลกๆแบบนั้นน่ะ
อ่ะไม่มีอะไรจ้า
จริงไหม แบบที่คุณผู้ชายเล่า หรือว่าคุณผู้ชายทำอะไรลามกกับเธอไหม เดี๋ยวฉันอ่ะจะได้จัดการมันเอง
เออ จริงค่ะนายหญิงคุณผู้ชายไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคือเขาเจอหนูเขาก็มาช่วยหนูซ้อมชักโครกแค่นั้นละจ้านายหญิงจ๋า
แน่นะ
เออแน่จ้า
ถ้างั้นก็แล้วไป
เอาไหนที่รักเรารีบขึ้นไปบนห้องกันดีกว่านะจ๊ะป้าป้าป้าไปเร็วไปเร็วป้า
เฮ้ยเออ
นี่นี่อย่าบอกใครนะ เอานี่รถของเธอจะซื้อมาให้แล้วนะนี่แล้วเงียบๆล่ะอย่าบอกเมียฉันนะว่าฉันกับเธอเรา
โอ้โห อืม มีอะไรกันอะคะ
เอ้ยนั่นแหละเงียบๆดิเมียฉันอยู่บ้านนะเว้ย
ค่ะค่ะค่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะคะนายท่านในเมื่อนายท่านฟังคำสั่งของหนูหนูเองก็จะไม่ปากโป้งแน่นอนค่ะ
ก็ดีถ้างั้นอ่ะฉันจะเข้าไปในบ้านแล้วต่อไปก็ทำตัวให้มันเนียนๆหน่อยละกันนี่แล้วว่าแต่ถ้าเมียของฉันไม่เห็นว่าเธอเป็นคนใช้บ้านฉันแต่มีรถแพงขนาดนี้เมียฉันจะไม่สงสัยเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเรื่องต่อหลบต่อแหลเนี่ยหนูถนัดนักเดี๋ยวหนูจะบอกนายหญิงว่ารถคันเนี้ยหนูยืมเพื่อนมาใช้แล้วกันนะคะ
เอออืมอืมงั้นก็โอเคเอาให้มันเนียนๆแล้วกันแล้วฉันก็ขอพูดตรงๆเลยนะถ้าเกิดว่าเธอยังทำงานอยู่ที่บ้านฉันต่อไปแบบเนี้ยฉันเองก็จะไม่สบายใจหรอกเพราะอย่างนั้นเธอก็ช่วยทำงานอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ไปหาเหตุผลขอลาออกแล้วกันนะ
เอ้า จะต้องให้หนูลาออกเลยเหรอคะนายท่าน
ก็ ต้องให้ลาออกอยู่แล้วดิฉันไม่สบายใจหรอกถ้าเธอยังทำงานอยู่ที่นี่อะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ ถ้าเกิดในท่านไม่พูด ฉันไม่พูด เราก็ทำแบบนั้นกันเรื่อยๆได้นะคะในท่าน
เออไม่อ่ะฉันไม่ได้อยากทำสักหน่อยฉันรักเมียฉันฉันอยากมีแค่เมียฉันแค่คนเดียววันนั้นอ่ะฉันก็ผิดพลาดไปเท่านั้นเอง
อุ๊ยไม่ได้หรอกนะคะในท่าน เพราะว่านอกจากรถแล้วอ่ะ หนูยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะที่หนูอยากได้อ่ะ
เออนี่มันจะไม่มากเกินไปหรอแค่ครั้งเดียวเองฉันซื้อรถในขนาดนี้ก็เกินพอแล้วนะ
ถ้างั้นถ้าในท่านไม่อยากเสียเปรียบ ก็มาทำในหลายรอบได้นะคะ
เออก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ต้องการ
แต่ว่าหนูต้องการนี่คะ
หืมเฮ้ย
เอ้า เป็นไรอ่ะ ทำหน้าทำตาโมโหอะไรมา
เออเปล่าที่รักเขาไม่ได้โมโหอะไรคือแดดมันร้อนๆนะวันเนี้ยเขาออกไปธุระมาก็เลยหงุดหงิดนิดนึงอ่ะ
โอ้ยแดดร้อนแค่นี้เอง อย่าไปเครียดอะไรมากเลยนะประเทศไทยมันก็แบบนี้แหละ ไปกินน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่งมันก็ดีขึ้นแล้ว ไป
อืมอืมอืม
นายหญิงคะ คือว่าหนูมีเรื่องอยากจะคุยกับนายหญิงหน่อยอะค่ะ
เออนี่เธอ
หึอะไร มีเรื่องอะไรจะคุยกับฉัน
คือว่าเรื่องหนูกับคุณผู้ชายนะคะ
ฮะ
เออเอออะไรของเธอพูดจะพูดบ้าอะไรฮะ
นี่ พูดมาสรุปว่าไปทำอะไรกัน เล่ามาให้หมดเลยนะ อย่ามาคิดปิดบังฉันเด็ดขาด
เออมันไม่มีอะไรหรอกจ้าที่รักที่รักจะรีบไปทำเล็บไม่ใช่หรอรีบไปเถอะนะเดี๋ยวร้านปิด
ไม่ แกเงียบไปเลย เล่ามานางหนู ว่ายังไง
เออคือว่าจริงๆแล้วอ่ะ
เออเออ
คือหนูเพิ่งให้คุณผู้ชายไปขับรถจากเพื่อนของหนูมาให้หนูไว้ใช้นะคะคุณผู้หญิง
เออ
แล้วทำไม
ก็ไม่แล้วทำไมหรอกค่ะ คือหนูก็แค่ไม่อยากโกหกนะคะว่าจริงๆแล้วที่คุณผู้ชายเขาต้องโมโหเพราะว่าอากาศร้อนเพราะเขาต้องไปขับรถยนต์ของเพื่อนหนูมาให้หนูอะค่ะ
เรื่องแค่นี้เอง แล้วทำไมแกต้องโกหกฉันด้วย
อ๋อเออคือเขาแค่เห็นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะที่รักเขาแค่ไปขับจากปากซอยมาไว้หน้าบ้านเราเอง
เฮ้ยนึกว่าเรื่องคอขาดบาดตายบ้าอะไร ถ้าอย่างนั้นแกก็รีบขึ้นไปกินน้ำอาบน้ำจะได้หายร้อนสักที ส่วนเธออะฉันฝากล้างห้องครัวด้วย ห้องครัวสกปรกมาก
เออได้เจ้าค่ะนายหญิง
ถ้างั้นฉันออกไปทำเล็บก่อนแล้วกันนะ น่าจะกลับมาค่ำๆนู่นแหละ
จ้าที่รักจ๋าเฮ้ยนี่เมื่อกี้เธอคิดจะทำอะไรฮะ
ก็แแค่เตือนเฉยๆนะคะคุณผู้ชายว่าเกิดว่าคุณผู้ชายขัดใจหนูเนี่ยหนูก็อาจจะปากโป้งแล้วก็บอกเรื่องของเรากับคุณผู้หญิงก็ได้นะคะ
นี่เธอ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายอ่ะไม่ยอมมาเล่นกับหนูไม่ยอมซื้อของที่หนูอยากได้ไม่ยอมทำตามสิ่งที่หนูต้องการหนูอาจจะเผลอบอกคุณผู้หญิงก็ได้นะคะว่าวันนั้นน่ะหนูไปเอาชุดคอสเพลย์ที่คุณผู้ชายซื้อไว้ให้คุณผู้หญิงมาใส่และคุณผู้ชายก็เข้าใจผิดคิดว่าหนูเป็นคุณผู้หญิงยืนอยู่ในห้องน้ำแล้วคุณผู้ชายก็มาทำเรื่องแบบนั้นกับหนูถึงแม้ว่าคุณผู้หญิงอ่ะจะรู้ว่าคุณผู้ชายไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรแบบนั้นกับหนูแต่เชื่อหนูเถอะค่ะว่าผู้หญิงอ่ะเขาไม่ให้อภัยคุณผู้ชายหรอกค่ะแถมเป็นนายหญิงที่นิสัยดุซะขนาดนั้นมีหวังคุณผู้ชายอ่ะโดนนายหญิงบอกเลิกแน่ค่ะ
ไม่หรอก
เออเออ
ใช่สิคะ นายหญิง
ฉันก็นึกไว้แล้ว นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแบบนี้นี่เอง น้อยแก แค่แต่งชุดของฉัน แกถึงแยกไม่ออกเลยเหรอฮะ ว่าเป็นฉันหรือว่าเป็นคนอื่นอะ
เออ ขอโทษนะจ๊ะที่รักคือตอนนั้นเขารีบอ่ะเขาเห็นชุดก็นึกว่าเป็นที่รักอ่ะขอโทษนะ
เฮ้ย แกไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ ฉันได้ยินนางเนี่ยพูดหมดละ
ดีแล้วก็ดีแล้วยังไงต่อ
ก็ไม่ยังไง แกก็ออกไปจากบ้านของฉันได้ละ แถมรถคันนั้นน่ะ ฉันก็ไม่ให้
นี่แต่ว่าคุณผู้ชายเขาซื้อให้ฉันแล้ว
แต่ก็ไม่ได้เป็นชื่อเธอซะหน่อย ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชายเขาทำเรื่องแบบนั้นกับฉันไปแล้วอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ เธอยอมมันเองนี่
นี่แต่ว่าเธอจะไม่โกรธอะไรหน่อยเหรอฮะ
โกรธอะมันโกรธ แต่ว่ามันก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าไอ้บ้านนั่นน่ะ มันไม่ได้ตั้งใจนี่ แต่ที่ฉันโกรธมากกว่านั้น คือเธอกะจะเอาเรื่องพวกเนี้ยมารีดไถจากผัวฉันงั้นเหรอ
ก็ ฉันเสียตัวให้มันนี่นะ
แบบเนี้ยอาจจะแจ้งความได้นะ เอายังไงดี จะรีบไปตอนนี้หรือว่าจะให้ฉันแจ้งความ
เออเออ เอ้ย
เออ เฮ้ยเออไปแล้วเออที่รักขอบคุณมากนะครับ
แกไม่ต้องมาพูดดีเลย เกิดเรื่องแบบนี้ทำไมไม่บอกฉันฮะ เกิดว่าไอ้หนังนั่นน่ะมันรีดไถแกจนหมดตัวจะทำไง
เออก็เขาไม่อยากจะเลิกกับที่รักนี่เขากลัวว่าถ้าที่รักรู้ว่าเขาไปเผลอทำเรื่องแบบนั้นกับคนอื่นที่รักต้องเลิกกับเขาแน่ๆเลยอ่ะ
นี่ ถึงแม้ว่าฉันจะดุหรือว่าฉันจะเป็นยังไงอะ ฉันก็พอจะแยกแยะได้นะว่าแกตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจอะถ้าเกิดว่าแกตั้งใจทำเรื่องแบบนั้นอะตอนเนี้ยฉันเอามีดตัดของแกไปแล้ว
เฮ้ยแต่เขาไม่ตั้งใจนะ
อืมฉันรู้แล้วนะแต่ว่าต่อจากเนี้ยก็ช่วยดูให้มันดีๆหน่อยได้ไหมจะทำอะไรก็มองหน้าก่อนว่าใช่ฉันหรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้หญิงคนอื่นขืนว่ามีเรื่องแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สองอะครั้งเนี้ยฉันจะไม่ใช่แค่ตัดฉันจะเผาทิ้งด้วย
เออจ้าจ้าจ้าที่รักจ๋าเขาสัญญานะว่าจะไม่มีทางให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกต่อไปอ่ะเขาจะทำอะไรแบบนั้นเขาจะต้องมองดูต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นหน้าที่รักหรือเปล่าถ้ามันเป็นหน้าที่รักเขาถึงจะทำจ้า
อืมก็ดี
ถ้างั้นที่รักจ๋าเขาขอจัดแมทขอโทษที่รักได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยนี่แกเกิดเรื่องขนาดนี้ยังจะมีอารมณ์มาคิดเรื่องอะไรแบบนี้อยู่เหรอฮะ
เออแต่ว่าเขากะจะทำดีๆเลยนะถือว่าขอโทษที่รักอะแมทขอโทษอะ
เฮ้ยแกเนี่ยนะ รีบตามขึ้นมาแล้วกัน
เฮ้ยจ้าจ้าที่รักจ้าเราด้วยจ้า